ใาตกบอลวิ er <ka S 3> ่งมาวางกับด <p ric ado> ักผมอ่ะจริงๆอยากจะหาแล้วเนี่ยสุดรักด้ป่ะอะไรอ่ะใครมีลูกโป่งเลยพี่ไกแก้งผม่ะโกรธแล้วไม่ร้องแล้วร้อเยร้องเลยร้องเยจะขอเคลียร์พื้นที่ที่นี่นะเดี๋ยวจะสดุดรักนะฮะจริงๆพี่อยากจะตกหลุมมากกว่านะ มาเลยครับเดี๋ยวผมจะเสี่ยวให้มากกว่านี้นะครับเฮแข่งแข่ไม่คิดแล้ไม่คิดแล้วไม่หาเลยอ้าวเตียงหายไม่เป็นไรครับช่วงนี้ก็ถ่ายรูปก,กันไปก่อนนะฮะพามาแล้วนะครับขอบคุณมากครับเย้ยเฮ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 ้ยไปฟังไหมไปยปฟังไหมไปนี้ ควรนึอยอมใครไม่เป็นทิศ้ามันอ่อนไหวฉันแค่ผู้ไร้ตัวปลอมตัวจริงทีงไม่พร้อมยอมให้ใครทิตใางคนอย่างฉันก,เกเ็กเคยล่งก็เคยแคกก็เคยเงาที่ใจมันมน้อนงในี่ไในร็รอทุกทีแต่ตอนนี้เวลานี้เธอคือ ม่ฉันได้บองเห็นผมรู้สึกดีได้เจอเธอแล้วว่าใจต้กคนที่เข้ามาตแต่เตมเป็นสิ่ีเวนหายไปได้เจอเธอแล้วจะไม่ยอมไปไได้จะหยุดใจไว้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองไกลตาสุดท้าย

Now we may go เดนลี้ยวกลตาสดท้ายมันมันขนาดนั้นเลยเรอนี่ยดร้ก็ด

ชิญทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนไม่ได้มั่วนะแต่ทั่วถึงเอาวันนี้อ่ะขอบคุณทุกคนครับผมวันนี้ครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ร่วมสนุกด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะนั่งฟังยินฟังกระโดดฟังนะครับโอ้ต้นน้องเรียกน้องรู้สึกตื่นเต้นอัิสั้นเนี่ยไม่รู้เนี่ยสวัสดีครับอ่าอ่าอ่า เดี๋ยวพี่ๆรอนานนะครับวันนี้มีนะครับก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณตาเอฟอีกครั้งนึงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็สวัสดีคุณต้อนด้วยนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็อยากมาสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับกับคุณต้านนะครับว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาเที่ยวงานเชียงใหม่ฟาร์มลี่แคนของเราจริงๆผมว่าชอบงานแบบนี้แล้วยิ่งอากาศหนาวๆเนี่ยอยากจะมางานฤดูหนาวที่นี่มาก แต่ว่าคืองานนี้ค em. ือมาได้ทั้งครอบครัวเลยนะเพราะว่าเป็นงานแบบผมดูแล้วมีหลายอย่างมีโอ้โหนี่ทัศน์พงศิธีการของดูเล่นมีตุงด้วยนะครับมีโคมมีโคมนะฮะโคมครับผมก็รู้สึกยังไงบ้างครับกับแฟนคลับชาวจังหวัดเชียงใหม่ตอนแรกผมไม่คิดว่าน้องๆจะเยอะขนาดนี้นะครับบางคนมาจากต่างจังหวัดเรื่องมีมีต่างจังหวัดแล้วันนี้แต่ว่าเราดสอบได้สอบได้มากเลยนะครับขอให้สอบได้ทุกคนสู้ๆวันนี้ ครับเครับเรามาเที่ยวเชียงใหม่บ่อยหรือเปล่าครับไม่บ่อยส่วนใหญ่จะจะมาทํางานมากกว่ามาร้องเพลงอะไรเงี้ยก็อยู่แค่สองสาวันอะไรเงี้ยผมแต่ก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้กลับมาที่บ้านนะฮะเชียงใหม่ก็เป็นเป็นอะไรที่เมืองอบอุ่นอยู่แล้วผมชอบมากครับผมฮักแม่เจ้าฮักนม่เจ้าพีดันดนหน่อยให้คุณตัออีกครั้งหนึ่งครับผมุณ จริงๆฟังพี่ๆดีๆมากนะครับนะครับแต่ว่าพอดีผมต้องมีงานต่อธุรกิจหลายล้านของผมนะครับตอนสุดท้ายแล้วนะครับขอให้คุณต้นนะครับฝากอะไรเล็กน้อยถึงแฟนคลับชาวเชยใหม่ด้วยก็ไม่อยากจะฝากอะไรมากล้กันนะคเพลงก็ร้องให้ฝากกันไปแล้วนะครับผมฝากนิดนึงไหมั้ย แวะตัวเปล่านะครับเดี๋ยวซิงเกิลใหม่เดี๋ยวเทอยอยปล่อยไห้ฟังแล้วกันก็อยากจะฝากทุกคนครับช่วงนี้อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีแล้วกันนะ,ะครับเดี๋ยวมี MC คู่หงส์กับผมคุณคุณปีฟ้าโอ้โหเต็มมากเลยรู้สึกกลับไปเลยอ่ะนะครับครับช่วงนี้ก็อยู่พูดคุยกับคุณต้นก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่คุณต้นจะบินกลับไปทํางานที่กรุงเทพนะครับก็ใครอยากถามอะไรคุณต้อนไหมเล็กน้อยว่าน้ำท่วมไหม ไม่ท่วมค่ะไม่ท่วมเกือบท่วมเกือบท่วมบ้านพี่อยู่เชียงใหม่นะครับครับบ้านอยู่เชียงใหม่แล้วใจอยู่เชียงใหม่หรือเปล่าคะใจก็อยู่เชียงใหม่อะไรับผมใครเป็นแฟนคลับคุณต้นยกมือหน่อยยกมือหน่อยนะครับก็ช่วงนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับให้คุณต้นกล่าวลาแฟนคลับชาวเชียงใหม่ทีหนึ่ง ถึงตัวจะอยู่ไกลแต่ยังไงก็จะติ่นเตงหาขนาดขอบขอบคุณคนมากวันนี้ที่ที่ร่วมสุขกันผมมีความสุขมากครับวันนี้ไว้มีโอกาสได้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับคขอบคุณคุณต้นนะครับขอบคุณคุณต้นด้วยนะครับขอเสียงกรี๊ดปิดท้ายให้คุณต้นเอฟหน่อยครับ